เฉลยข้อสอบจริง TGAT2 ฉบับล่าสุดเดือนธันวาคมปี 67 ข้อนี้เป็นเรื่องลำดับตัวเลข ลำดับตัวเลขเนี่ยวิธีการทำไม่ยากเลยนะครับเขาเนี่ยจะให้ตัวเลขมาแล้วให้น้องเนี่ยทายตัวเลขที่หายไป ซึ่งข้อสอบจริงฉบับนี้นะครับเขาเนี่ยให้น้องทายตัวเลขตัวแรกเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องมาสังเกตว่าตัวเลขที่เหลือเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงบ้าง อย่าง 65 เนี่ยน้องสังเกตว่ามันลดลงไปเหลือ 61 เพราะฉะนั้นแสดงว่าค่าตัวนี้น่าจะเป็นการลบนะครับ ลดลงไป 4 ส่วน 61 เนี่ยเหลือ 55 นะครับ แสดงว่ามันลดลงไปเท่าไหร่ ลดลงไป 6 เท่านั้นเอง เสร็จแล้วนะครับ 55 เหลือ 47 อันนี้ก็ลดลงไปอีกครับน้อง ลดลงไป 8 แล้วก็ 47 กลายไปเป็น 37 อันนี้ก็ลดลงไป 10 เพราะฉะนั้นนะครับ 37 ลดลงไปเหลือ 25 อันนี้ก็คือลดลงไป 12 เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยมาทำการสังเกตว่าเอ๊ะแล้วไอ้แต่ละตัวเลขเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไง น้องก็จะสังเกตว่าค่าเนี่ยมันค่อยๆลดลง เพียงแต่ว่าไอ้ค่าที่ลดลงเนี่ยมันมาเป็นเลขคู่เลยน้องก็คือ 4 6 8 10 12 เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะเป็นลบ4เนี่ยมันก็น่าจะเป็นลบอะไรลบ2หรือบางคนไม่มองเป็นเลขคู่เนาะอาจจะมองว่าไอ้ตัวที่ลบเนี่ยค่าเพิ่มขึ้นทีละ2ก็ได้เนี่ยสังเกตไอ้ตัวที่ลบนะค่าเพิ่มขึ้นทีละ2จาก2เป็น4จาก4เป็น6จาก6เป็น8เพราะฉะนั้นตัวนี้คือการลบ2เสร็จแล้วพอน้องได้ลบ2มาน้องก็ต้องมาคิดเอ๊ะอะไรนะลบ2แล้วเหลือ65เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ยากเลยครับนั่นก็คือ67นั่นเอง67ลบ2ครับจะได้ออกมาเป็น65เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบ5นั่นเองเรื่องนี้นะครับถ้าน้องทำโจทย์เยอะๆฝึกมาดีๆนะครับก็สามารถเก็บคะแนนได้ไม่ยากเลยเดี๋ยวยังไงพี่เนี่ย จะทำคลิปเฉลยข้อสอบจริงเนี่ยให้ดูอีกหลายๆข้อนะครับเพื่อให้น้องเนี่ยเกิดความรู้และสามารถไปทำข้อสอบได้จริงส่วนใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มเตรียมตัว TGAT2 ยังไงพี่ก็มีตัวคอร์สเรียนออนไลน์นะครับน้องสามารถส่งข้อความทักมาหาพี่ก็ได้หรือว่าจะติดต่อทางเว็บไซต์ก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย